คู่ของสหรัฐกับคู่ของอิหร่านก็น่าสนใจเช่นเดียวกันถ้าเกิดใครตามข่าวต่างประเทศมาตลอดจะทราบดีนะครับว่าโดนัลด์ทรัมป์กับอิหร่านโดยเฉพาะผู้นำสูงสุดของอิหร่านอายาโตลเลาะห์อาลีคาเมเนอีเนี่ยเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานานฮะโดยเฉพาะตอนที่ทรัมป์เนี่ยเป็นประธานาธิบดีสมัยแรกแล้วตอนนั้นทรัมป์เขามีการสั่งการให้ใช้โดรนเนี่ยไปโจมตีสังหารหนึ่งในนายทหารระดับสูงของทางด้านของอิหร่านนั่นก็คือนายพลโกเซมสุไลมานีแล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นในขณะที่นายพลสุไลมานีเนี่ยลงมาจากเครื่องบินแล้วจากนั้นกำลังนั่งรถออกมาจากสนามบินที่อิรักด้วยเพราะฉะนั้นตอนนั้นอิหร่านโกรธสหรัฐอเมริกาโกรธโดนัลด์ทรัมป์อย่างมากก็เลยมีการไปโจมตีฐานทัพของสหรัฐในภูมิภาคตะวันออกกลางแล้วก็จบแยกย้ายกันไปแต่ผลพวงฮะคุณผู้ชมฮะคือก่อนหน้านี้เนี่ยอิหร่านเขาเคยอยู่ในข้อตกลงว่าด้วยเรื่องของการไม่พัฒนาอาวุธนิวเคลียร์แล้วแต่จู่ๆยุคของทรัมป์ทรัมป์ดันถอนตัวเองออกไปอีกฮะข้อตกลงทั้งหลายทั้งปวงก็เลยกลายเป็นหมันไปด้วยแล้วทีนี้ล่าสุดเนี่ยทรัมป์มีความพยายามในการทอดสะพานกึ่งกดดันแกมบังคับให้อิหร่านเนี่ยกลับมาอยู่ในโครงการไม่พัฒนานิวเคลียร์อีกครั้งหนึ่งซึ่งล่าสุดก็เลยมีท่าทีจากผู้นำสูงสุดของอิหร่านอายาโตลเลาะห์อาลีคาเมเนอีครับกล่าวหาว่าสหรัฐควรจะมาใช้วิธีการข่มเหงรังแกหลังจากที่ทรัมป์เนี่ยอ้างว่าได้ส่งจดหมายถึงผู้นำสูงสุดเสนอเรื่องการเปิดการหารือเรื่องนิวเคลียร์โดยทางผู้นำสูงสุดอิหร่านกล่าวสุนทรพจน์แบบนี้เลยครับรัฐบาลอันธพาลบางประเทศใช้การเจรจาเป็นเครื่องมือบังคับให้อิหร่านทำตามที่ต้องการมากกว่ามุ่งแสวงหาทางออกหากอิหร่านไม่ยอมทำตามประเทศเหล่านี้ก็จะสร้างประเด็นถกเถียงที่จะขยายหัวข้อการเจรจาจากประเด็นนิวเคลียร์ให้ครอบคลุมประเด็นอื่นเช่นโครงการกลาโหมพิสัยการยิงขีปนาวุธของอิหร่านจากนั้นก็จะเพิ่มข้อเรียกร้องใหม่ๆที่อิหร่านไม่มีทางทำตามได้ ผู้นำสูงสุดอิหร่านยังได้กล่าวถึงฝรั่งเศสเยอรมนีอังกฤษว่าสามประเทศในยุโรปที่ร่วมลงนามในแผนปฏิบัติการอย่างครอบคลุมร่วมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ออกแถลงการประกาศว่าอิหร่านไม่ทำตามข้อตกลงเรื่องการจำกัดโครงการนิวเคลียร์อิหร่านแลกกับการผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตรอิหร่านแต่ประเทศเหล่านี้ไม่เคยทำตามข้อตกลงตั้งแต่ต้นและไม่ชดเชยตามที่รับปากว่าจะทำเมื่อครั้งที่สหรัฐถอนตัวจากข้อตกลงในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับดังนั้นจับตาดูให้ดีครับแนวโน้มณขณะนี้คือทรัมป์เนี่ยเหมือนมีความพยายามในการจะเป็น peacemaker จริงๆสร้างสันติภาพให้ได้แต่วิธีการที่ทรัมป์ใช้เนี่ยก็เป็นวิธีการที่ใช้ไม้แข็งทั้งนั้นเลยแล้วประเทศที่แข็งด้วยกันเหมือนกันเนี่ยเขาจะยอมได้ยังไงเดี๋ยวรอดูต่อไปครับว่าจะมีการยื่นหมูยื่นแมวอะไรไหม